คืนหนึ่ง อาตมาภาพนำโยมพ่อไป พักอยู่ด้วยที่วัด แล้วปรากฏว่าโยมพ่อไอ ไอมากๆเลย เลยเอาท่านไปนอนที่โรงพยาบาลศรีบุรินทร์เกษมราษฎร์ ตีสองอาตมาตื่นขึ้นมามาเข้าห้องน้ำ เดินออกมาหันไปทางซ้าย ปกติเตียงนั้นเป็นเตียงของโยมพ่อ ถ้าอาตมามาจากกรุงเทพอาตมาจะต้องให้รถตู้ไปรับโยมพ่ออาตมาจากเชียงของมานอนที่วัดด้วยทุกครั้ง อยากจะใช้เวลากับโยมพ่อให้มากที่สุด ตีสองตื่นมาคืนนั้นเอ๊ะหัวค่ำโยมพ่อนอนอยู่ตรงนี้ พอตีสองเดินมาเข้าห้องน้ำไม่เห็นโยมพ่อนะ เห็นแต่ผ้าห่มพับไว้ จู่ๆใจอาตมาหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยนะมันแวบหนึ่งนะเป็นชั่วขณะของจิตใจที่มันหวั่นไหวขึ้นมา โอ้อาตมารู้สึกขึ้นมาเลยนะว่าวันหนึ่งถ้าไม่มีพ่อแล้วจิตใจของอาตมาที่ว่าเป็นพระเนี่ยมันเข้มแข็งไหม เอาเข้าจริงเนี่ยมันแวบมานะแวบมานิดเดียวอาตมารู้เลยว่าอาตมายังไม่เข้มแข็ง รู้เลยว่าเรายังไม่ใช่คนที่ฝึกมาดีพอ วันรุ่งขึ้นพอโยมพ่อออกจากโรงพยาบาลนะซื้อเสื้อใหม่ให้ท่านใส่เลยนะกลัวไม่ทันได้ทำเอาเสื้อใส่เสื้อไปให้พ่อก็บอกเอามาให้ทำไม ของเดิมไม่ได้นุ่งเยอะแยะนะโยมพ่อโกรธนะโมโห หงุดหงิดอาตมาก็บอกไม่เป็นไรซื้อให้นะปลอบใจท่าน เสร็จแล้วอาตมาก็ลงไปนั่งรับแขกนะสักพักก็ได้ยินหมาเห่าอยู่ในสวนยางนะ อาตมาให้ลูกศิษย์วิ่งไปดูดูอะไร คิดว่ามีคนแปลกหน้ามาหรือเปล่าสักพักลูกศิษย์วิ่งมาดูพระอาจารย์ พ่ออุ้ยแอบเอาเสื้อใหม่ไปลองในสวนนู่น นุ่งเรียบร้อยแล้วเห็นไหม นี่จริงๆท่านมีความสุขจะตายโยม นะ อาหารที่อร่อยที่สุดสำหรับพ่อสำหรับแม่ไม่ใช่อาหารที่แพงที่สุดแต่คืออาหารที่พ่อแม่ลูกได้กินด้วยกัน เสื้อผ้าที่งดงามที่สุดสำหรับพ่อสำหรับแม่ไม่ใช่เสื้อผ้าที่สั่งตรงมาจากเมืองนอกแต่มันคือเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ลูกชายของพ่อลูกสาวของแม่ซื้อแล้วก็ใส่ในมือให้กับพ่อให้กับแม่ นี่ นี่คือของที่ดีที่สุดดอกไม้ที่หอมที่สุดสำหรับพ่อสำหรับแม่ไม่ใช่ดอกไม้ที่ทัดอยู่ที่หู แต่คือดอกไม้ที่ชื่อลูกกตัญญู ถ้าลูกหลานกตัญญูพ่อแม่จะมีความสุขมาก แต่ถ้าลูกหลานเนรคุณพ่อแม่จะทุกข์เหลือเกิน ดังนั้นท่านทั้งหลายอย่าลืมดูแลพ่อของเราดูแลแม่ของเราให้ดีที่สุดถึงแม้อาตมาจะเป็นพระแต่ก็อย่างที่บอก อาตมาดูแลโยมพ่ออาตมาดูแลโยมแม่ ดูแลดีจนกระทั่งว่าอาตมาเอาไปเทศเอาไปสอนว่าถ้าไม่มีแม่นะไม่มีววชิรเมธี นะ เพราะอะไร เพราะสมัยอาตมาเป็นเณรน้อยอายุสิบสี่อาตมาขึ้นเทศครั้งแรก รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะได้เทศนะคืนนั้นไข้ขึ้นเลยนะ ไปขอหลวงพ่อว่าหลวงพ่อ ป่วยไม่เทศได้ไหม หลวงพ่อเจ้าอาวาสรู้ทันเราบอกกูเห็นมาเยอะละนะ ออกลายอย่างเงี้ยทุกรูปเลย ป่วยก็ต้องเทศไม่ป่วยก็ต้องเทศ ตกลงวันรุ่งขึ้นตอนเช้า คนมาเต็มวิหารห้าร้อยกว่าคนนะ อาตมาเนี่ยสั่นอยู่บนธรรมาสน์นะ เทศ โยมรู้ไหมถ้าโยมมีลูกชายและลูกชายได้บวช วันที่พ่อแม่ลุ้นที่สุดคือวันที่ลูกชายเทศครั้งแรกนะ เหงื่อแตกพลั่กเลยนะถ้าดีวันนั้นแจ้งเกิดนะถ้าไม่ดีนะ กลับออกมาเขาจะบอกว่านี่ลูกเณรของใครนะ พ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรรู้ทั้งหมู่บ้านเลยนะเล่ากันไป อาตมาก็ลุ้นนะ เอาตายเป็นตายมาถึงตรงนี้ละนะก็ต้องเทศ ตั้งนะโม มองไปที่วิหาร คนสี่ห้าร้อยคนแต่หมดเลย เห็นแม่ตัวเองนั่งแอบเสาอยู่ไกลๆปกติวันธรรมดาแม่จะนั่งแถวหน้านะถ้าพระลูกชายแม่เทศนะแต่วันนั้นพระจะเทศนะแม่แม่นั่งไกลๆเลยแม่เอาตัวรอดก่อนเลยนะ กลัวอาตมาก็กลัวแม่ก็กลัว นะ อาตมาก็เอาวะนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ นะโมเกือบจะไม่จบนะสั่นไปหมดสักพักหนึ่งทอดตามองดูโยมแม่ แค่ขึ้นนะโมเท่านั้นนะโยมแม่ยกนิ้วอยู่ไกลๆ โอ้โหเท่านั้นเองนะ หัวใจอาตมานี่มันมันชุ่มไปหมดเลย มีความสุข หลังจากนั้นเทศไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ กลับมาอาตมาโอ้โห รู้สึกว่าวันนี้สอบผ่าน วันหนึ่งอาตมาภาพไปออกรายการเจาะใจ พิธีกรถามว่าพระอาจารย์เจ้าคะ ที่พระอาจารย์มาเทศมาสอนทุกวันนี้ถามหน่อยใครเป็นแรงบันดาลใจ ใครเป็นผู้ผลักดัน อาตมาบอกว่า คนที่เป็นเจ๊ดันให้อาตมาคือโยมแม่ของอาตมา เอ้าโยมแม่ไปสอนท่านเทศหรือเจ้าคะไม่ได้สอน แต่อาตมาเทศครั้งแรก โยมแม่เป็นผู้ยกนิ้วทำให้อาตมามีความมั่นใจ นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ตั้งแต่ ข้างถนน จนกระทั่งถึงพระบรมมหาราชวัง อาตมาไปเทศมาหมดละ ไม่มีปัญหาเพราะอะไรแม่ให้กำลังใจ นี่คุณโยมทั้งหลาย ถ้า เราดูแลพ่อแม่อย่างดี ส่งผลพ่อแม่อายุยืน ถ้าพ่อแม่ดูแลลูกอย่างดีส่งผลให้ลูกชายเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต ลูกสาวเป็นยอดคน ฉะนั้นพ่อแม่ลูกผูกพันถ้าดูแลซึ่งกันและกันดีแล้วบ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง ท่านทั้งหลายลองคิดดูนะ ว่าย้อนกลับไปมองบ้านเราเอ๊ะเราดูแลกันดีไหม ถ้ายังไม่ดีคืนนี้กลับไปไปเริ่ม เคยมีคุณโยมคนหนึ่งมาดูแลอาตมาตอนอยู่กรุงเทพ ไปอยู่กรุงเทพใหม่ๆเนี่ยมีโยมคนหนึ่ง เอาอาหารปิ่นโตมาถวายทุกวัน ถวายยังไม่พอนะยังมีซองแดงๆด้วยนะ อาตมานี่รอทุกวันเลยนะไม่ใช่รออาหารเพลนะมีซองแดงมาด้วยนะ ทุกวันได้ฉันอาหารปิ่นโต และถวายปัจจัยมื้อละห้าร้อยบาท เอ๊ะตอนนั้นอาตมาก็อายุแค่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม อาตมาก็มานั่งถามตัวเองว่าเอ๊ะฉันมันดีตรงไหน จู่ๆให้โยมยกปิ่นโตมาถวายทุกวัน ถ้าเกิดวันหนึ่งเราลาสิกขาไปเนี่ยโยมเจ้าภาพก็คงเสียใจแย่ คิดอย่างนี้ขึ้นมาได้อาตมาก็เลยตั้งใจจะสอนโยม ว่าอย่ามายึดติด กลัวว่าเราลาสิกขาแล้วโยมจะเสียใจวันนี้เลยขอสอนโยมหน่อย พอโยมเอาอาหารปิ่นโตมาถวายอาตมาก็เลยเริ่มสอนโยมโยมอาตมาถามหน่อย โยมเอาอาหารปิ่นโตมาถวายอาตมาทุกวันอย่างนี้ อาหารมันดีมากนะโยมนะ อาตมาเป็นเณรอยู่เชียงรายไม่เคยได้ฉันเลย และเท่านั้นยังไม่พอนะ ถวายอาหารทุกมื้อแล้วเนี่ยโยมก็เอาปัจจัยมาถวายด้วย อาตมาเกรงใจมาก แต่อาตมาก็รับไว้ทุกวันเหมือนกันนะ ด้วยความเกรงใจนะ และอาตมาก็ถามโยมว่าโยมอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้ โยมดูแลพระที่วัดคืออาตมา อย่างดีที่สุด อาตมาขอถามนิดนึง แล้วพระที่บ้านโยม ได้กินอิ่มเหมือนอาตมาไหม พอพูดอย่างนี้เท่านั้นนะ ขามาโยมกราบสามครั้ง พออาตมาถามแค่นี้กราบครั้งเดียวแล้วกลับเลยปิ่นโตก็ไม่เอาวันนั้นน่ะ โกรธมาก เดินลงส้นตึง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 ไปเลยอาตมาก็งงชีวิตว่าเอ๊ะฉันพูดผิดตรงไหน นะ โยมหายไปตั้งสองอาทิตย์ วันรุ่งขึ้นอาตมาเลยต้องฉันมาม่านะวันนั้นน่ะ ดูนี่เห็นไหมปากเปราะเป็นอย่างเงี้ยนะ อยู่ดีไม่ว่าดีนะไปทักเขา นะลองต้องฉันมาม่าอีกสามสี่วันนะมาม่าบางปลากระป๋องบ้างนะผลัดกันมาผลัดกันไปนะพระกรุงเทพนะโยมลำบากนะ ไม่ได้อุ่นหนาฝาคั่งนะ บิณฑบาตนะ ตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้านะบางวัน ได้ยินเสียงไข่เค็มกลิ้งอยู่ในบาตรชนกับมาม่าซองนะนะกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งมากลิ้งไปอย่างนั้นนะ เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปไม่รู้กี่รอบไม่ค่อยได้อะไรไม่เหมือนเชียงรายบ้านเราเนาะกินอิ่มนอนอุ่น อาตมาก็งงเอ๊ะทำไมโยมหายไปเลย ผ่านไปสองอาทิตย์แกกลับมาใหม่ หิ้วปิ่นโตมาละ อาตมาดีใจเออมาแล้ววันนี้ฉันได้ฉันของดีแล้วนะมีซองแดงเหมือนเดิมนะ ดูซองหนากว่าเก่าด้วยนะ ทีนี้เพิ่มจีวรอีกไตรหนึ่ง มาถึงปุ๊บโยมกราบ อาตมาถามโยม โยมหายไปไหน ก็ จะพูดยังไงดีล่ะ พระอาจารย์ วันนั้นน่ะที่พระอาจารย์ถามโยม ว่า โยมดูแลพระอาจารย์อย่างดีที่วัดและพระที่บ้านของโยมอ่ะโยมได้ดูแลไหมพอพระอาจารย์พูดอย่างนี้นะโยมโกรธจนปรี๊ดแตกเลย คิดในใจว่าพระอะไรปากคอเราะร้าย เอาข้าวมาให้ฉันทุกวันไม่ว่าดียังมาด่าเราอีก หาว่าเราทิ้งพ่อทิ้งแม่ โยมโกรธท่านมากเลยวันนั้นอากาศว่าชาตินี้จะไม่มาเหยียบวัดนี้อีกนะ ขับรถกลับบ้านเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยถึงบ้านได้ยังไงโกรธมากนะ แต่ พอแกหายโกรธแกมานั่งคิด เออจริงนี่หว่า เรานี่ ชอบไปทำบุญที่วัด แต่ว่า พ่อแม่ไม่ค่อยดูแล ทีนี้โยมก็ร้องไห้เลยเล่าให้อาตมาฟังมาพระอาจารย์เจ้าค่ะ โยมไม่ค่อยได้ดูแลแม่ เรามีกันสี่พี่น้อง ส่งเงินให้แม่ ไม่มีใครไปดูแลเลย พอพระอาจารย์ทักเนี่ยแหละโยมถึงนึกขึ้นมาได้ว่า เราน่าจะทำไม่พอ วันต่อมาโยมเลยขับรถกลับไปหาแม่ แม่อยู่ในบ้านสวน ลูกสาวก็แอบขึ้นไปทางหลังบ้าน พอขึ้นไปทางหลังบ้านวันนั้นเป็นวันที่แสนจะเงียบเหงา เห็นแม่ตัวเองอายุห้าสิบเศษผมสีดอกเลาแล้ว นั่งดูทีวี มือขวาก็เอารูปหัวหมาอีกตัวหนึ่งนะ ทีวีก็ละครน้ำเน่ากำลังเล่นอยู่นะแม่ดูคนเดียวหมาอีกตัวหนึ่งนั่งบนโซฟาเป็นเพื่อน ลูกสาวไปข้างหลังเห็นภาพนั้นสะเทือนใจจนปาดน้ำตา เธอก็ไปก็ไปหาแม่ กราบที่ตักแม่ แม่ถามว่าแกมาทำไม ก็มาหาแม่นี่ไง นี่ฉันนึกว่าผีหลอกแล้วนี่แกมาหาฉันเนี่ย ลูกสาวก็บอกแม่ แม่พูดดีๆกับหนูได้ไหม แม่ก็บอกว่าแล้วแกพูดดีกับฉันเมื่อไหร่ล่ะ นี่แค่มาหานะยังจะซัดกันเลยนะ สักพักหนึ่งลูกสาวก็ถามว่าแม่ หนูถามจริงๆอ่ะ ทำไมแม่เอาเงินไปเล่นไพ่ ส่งตังมาให้แม่ไปเล่นไพ่หมด เนี่ยเหตุที่ลูกของแม่สี่คนไม่ยอมมาหาแม่นะ ก็แม่เนี่ยเล่นเอาตังไปเล่นไพ่แล้วก็ขึ้นโรงพักเป็นว่าเล่นน่ะ และใครจะขี้เกียจไปประกันนะก็ขายหน้าลูก ก็แม่ทำตัวซะอย่างเงี้ยแล้วจะให้ลูกรักแม่ได้ยังไง นะลูกซัดแม่เลยนะเปิดอภิปรายแม่ แม่ยืดอกขึ้นมาแล้วก็พูดขึ้นมาคำหนึ่ง แล้วแกรู้ไหม แกคิดหรือว่าฉันน่ะอยากจะไปนั่งเล่นไพ่ทุกวันให้ตำรวจจับนะ ถ้าแกในสี่คนนี้ใครคนใดคนหนึ่งมาอยู่กับฉันฉันไม่เป็น นักพนันหรอก พี่รู้ไหมแม่เหงา พวกแกเนี่ยเอาแต่ส่งเงินมา และแกรู้ไหมแม่ต้องเข้าครัว ทำกับข้าวกินคนเดียว ซักเสื้อซักผ้าแม่ต้องอยู่คนเดียว แล้วพวกแกก็หนีไปอยู่กับสามีหมด ที่แม่ไปเล่นไพ่อะ ไม่ใช่แม่ติดการพนันแต่แม่อยากได้เพื่อน ลูกสาวอึ้ง เอ้าอยากได้เพื่อนแล้วทำไมเวลาตำรวจจับมาแม่ไม่วิ่งอ่ะให้ตำรวจจับให้ลูกเสียหน้าทำไม ก็แม่อยากประชดพวกมึงไง โอ้ ตายละพอลูกสาวฟังอย่างนี้เท่านั้นแหละโยม ก้มกราบแม่แม่ หนูไม่รู้เนี่ยว่าแม่เหงา ก็พวกแกเคยมานั่งคุยกับฉันไหม พอได้สามีแล้วก็เอาแต่ส่งเงินมาให้ ลูกแม่นะคนนะ คนเนี่ยไม่ใช่ อยู่ได้แต่เงินเท่านั้นนะคนต้องการความรัก ต้องการความอบอุ่น ต้องการลูก พูดเสร็จเรียบร้อยแล้วเธออึ้งเลยว่าโอ้ตายละ ตกลงที่แม่เป็นเสียผู้เสียคนทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะว่าแม่เป็นคนไม่ดีแต่แม่ต้องการประชดลูกๆ วันนั้นไปคุยกับแม่เสร็จ วันรุ่งขึ้นเธอสั่งคนงาน รื้อบ้านทั้งหลังเลย ปรับปรุงบ้านให้แม่ใหม่ทั้งหมดซื้อเข้าซื้อของซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน แล้วที่หายไปสองอาทิตย์ไปทำอะไรโยมรู้ไหมเอาปิ่นโตไปให้แม่ กลับไปดูแลแม่ตัวเองอย่างดีที่สุดปรากฏว่าแม่เลิกเล่นไพ่ในวันที่สามเลย เด็ดขาด ลูกก็เลยได้เข้าใจแม่ว่าอ๋อที่แม่ไปอยู่วงไพ่เนี่ยเพราะว่าลูกๆไม่ดูแลนั่นเอง หลังจากนั้นปั๊บ <coughs> คิดขึ้นมาได้ก็จึงไปหาอาตมาพระอาจารย์เจ้าคะ โยมคิดว่าจะไม่มาเหยียบวัดนี้อีกเพราะว่าพระอะไรก็ไม่รู้ปากคอเราะร้ายนะ มาว่าโยม แต่โยมคิดมาคิดไปโยมก็ทำไม่ถูกกับแม่ จึงมาขอกราบขอโทษพระอาจารย์ในวันนี้ อะไรก็ตามที่โยมได้ผิดพลาดไปโยมขออภัยด้วย พูดเสร็จก็ปิ่นโตมาถวายนะปัจจัยมาถวายเอาไตรจีวรมาถวาย หลังจากนั้นโยมคนนี้ทุกวันพระรับแม่ไปฟังเทศน์ที่วัด และนับแต่นั้นก็กลับมาดูแลอาตมา ได้ดูแลพระสององค์ จนกระทั่งวันหนึ่ง ก็ได้รับการยกย่องให้เป็นลูกดีเด่นเหมือนกัน นี่คุณโยมทั้งหลาย บางครั้งที่พ่อของเราที่แม่ของเราท่านประชดลูกประชดหลานนะไม่ใช่ว่าท่านเป็นพ่อแม่ที่ใช้ไม่ได้ แต่บางทีเราเป็นลูกที่ใช้ไม่ได้ กรณีของใครก็ตามที่คล้ายๆอย่างนี้ต้องกลับไปพินิจพิจารณาใหม่นะ อย่าให้พ่อแม่ต้องทำอะไรประชดเลย เราต้องอ่านให้ออกนะบางทีท่านพูดอุ้ยกูอยากตายนะลูกอย่าไปคิดว่าท่านอยากตายนะ นั่นท่านประชดนะ จริงๆนะอยากจะอยู่ แต่ลูกบางคนนะไม่เข้าใจ เลยพูดตรงๆว่าอีแม่อยากตายใช่ไหมไปไปเล่นน้ำสงกรานต์ นะอายุแปดสิบแล้วลากแม่ออกบ้านไปเลยนะสักพักกลับมาก็เป็นหวัดเป็นไอเลยได้เดสมอเร่จริงๆเลยนะ เพราะฉะนั้น อย่าลืม เราทั้งหลายนี่เป็นน้ำทุกหยดที่มีต้นน้ำ คนทุกคนที่มีที่มา ก่อนจะดีกับคนทั้งโลกเราต้องย้อนกลับมาดูใกล้ๆก่อนจะให้อะไรกับคนทั้งโลกต้องย้อนกลับมาให้ใกล้ๆก่อนจะไปกราบพระที่วัดต้องกลับมากราบพระที่อยู่ใกล้ๆถ้าได้อย่างนี้แล้วเนี่ยค่อยเชิดหน้าชูคอออกไปทำดีเพื่อสังคม